ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ไปเป็นในห้างโตเกียว นี่นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรเหรอ
มันเข็นมาแล้ว เนี่ยเราตั้งหลังกันเลยลุง บ๊ายบาย มาแล้วครับ คนหล่อครับ วันนี้พาพี่เพลงมาลำถวายแก้บนครับ ที่วิมานพญาแถนนะครับผม นี่ในห้างโตเกียวครับโตเกียวมิวสิกครับยิม โตเกียวมิวสิกครับผม
เสียงพูดตัวล่ม
โตเกียว
เจ้าบอกก็บอกว่า
เพลงมันลุกเป้าหมายครับ
ตัวล่มดัง
เพลงของพี่เพลง ห้าล้านวิวเลยครับ <laughs> พี่ริตะ
โอ้ยอีหลานที่เราฟังรับเลยเหรอลูก
มึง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  รับเบิ้งสิเขาอ่ะใจมุ่นนี่ <laughs> พี่ริตะเหมือน <laughs> ว้าว
ก็เตอ
จุ๊บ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 หยอกเขาอยู่อืมหามาไม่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  หาไม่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  มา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  มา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  หยอกพี่น้องนอนในห้องหยอก ตอนนี้พ่อกับแม่ลงไปเข้าห้องน้ำอยู่ครับ ตอนนี้ถึงแล้วครับนี่มีม่านแม่แทนพี่น้อง
แต่งหน้าทำผมนะคะ โดย
อุ้ย คนนะ เดี๋ยวเอาลงค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ